You make me feel so.
ผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่ไปซื้อลำไยไปดาวอังคารนี่นะครับ อยู่กับผมเองบอส ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า อาร์ โอ วี เกมที่หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ไปรออะไรเล่นสิ
เกมที่ไม่ก๊อปดั่งใครลิขสิทธิ์แท้จากคิริโตะ
What ไปเราลองเริ่มเริ่มเล่นเฮ้ยเล่นเกมกัน
หนึ่งหนึ่งสี่ไอ้แก่
ถามว่าผมทำไมปิด ถามว่าทำไมผมถึงปิดเพลงงั้นเหรอเฮ้กูได้เด็กมาม่าทั้งเดือน ไป ลุยกันเลย เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นเกมเก่าแล้วมึงจะ reload นานไม่ได้นะเฮ้ยกูต้องการเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่
หนึ่งหนึ่งเอามันจะได้จบคลิปง่ายไง
ไอหาหนึ่งหนึ่งกูก็ตายสิ คิด คิดแปลกๆเออ
คลิปเดือนตบไงสามวีสามก็ได้อะ
มา งั้นเราก็มาเล่น ห้า วี ห้า กันเลย จะได้ easy นี่
บอกเลยว่า
easy ทุกคนชื่อว่าตอนนี้ผมอยู่กับใครกันเหรอ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมต่างหากล่ะ
ขอโทษทีว่ะบอสกูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไอ้สัตว์นี่ ซานิด ซานิด เหมือนคลิปที่ผ่านมาครับจะเล่นแต่ซานิดอย่างเดียว
แล้วก็อย่าคิดจะหวัง
แล้วก็อยากคิดจะหวังที่จะชนะ เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์
สีปูละ
ทำไมผมถึงไม่เล่นคิริโตะนั่นเลยเฮ้ลิขสิทธิ์
กูไม่มี
กูไม่มีแล้วกูก็กลัวลิขสิทธิ์
สานิตนี่ สานิตกับไบโอนี่ลูก จี เอ็ม ใช่ปะ
อืม
สกินมาแทบทุกเดือนอะ โอ้ย
มาดูสิ เราต้องสู้ใครบ้าง โอ้โห โอ้ my god บอกเลยว่า easy
ต้องหาโลออนหน่อยละ
ไอ้นี่ก็ easy ไอ้นี่ก็ easy ไอ้นี่ก็ easy easy easy
ไม่เหม็นด้วย
มึงทาโรออนอย่างงี้เหรอ โรออนหรือคาราไมล์วะล่ะ
โลออนแป้ง มัน ดับกลิ่นได้
อู้
จริงๆ
สุดยอดไปเลยนะฮะ
ใครกินตัวแรงนี่ต้องใช้ตัวนี้เลย
กินตัวแรง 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 ป่ะ เริ่มกันเลย ตบมือทำไมวะเนี่ย เจ็บ เฮ้ย ใครเขียนภาษาจีนแถวนี้วะ ถ้าว่าใครใครเขียนภาษาจีนติดโต๊ะเนี่ย
รีบรีบออกเลย
อะไรอ่ะ
รีบออกเกมเลยเดี๋ยวมันจะแพร่เชื้อ
ให้ชื่ออะไรวะ
อู่ฮั่นไง
ไอ้ห่าเนี่ย คลิป ไม่ คลิปอ่ะ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เออ มาแล้ว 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 ว้าว น่ารักจังเลย น่ารักกว่าผีดิ ห่าเอ้ย
แล้วกูต้องใส่ เสื้ออะไรเนี่ยวันพีซเหรอไอ้สัส
อะไรนะ แตกไอ้แตกเรามันต้องแตกเออนั่นแหละที่กูต้องการ
กูไม่ไหวแล้วใส่เสื้อนิ่งเลย
ชิงจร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 ิงไอ้ห่าไม่ใช่วันสงกรานต์เฮ้ย อืมฉันรักบ๊อบฟ้าถ้าไม่มีบ๊อบฟ้าฉันคงไม่มีในถึงทุกวันนี้ เฮ้ ตึ๊บ โอ้ยเพียนจิต เพียจะจัด
มึงน่าจะซื้อกล้องมาติดตัวหน้ามึงด้วยนะ
โอ้ยกูจะไม่เปิดเว้ยยังไม่เปิดหน้า
มึงคิดว่ามึงเป็นใคร ซี จี จี เหรอ
ผมจะเปิดหน้าจนกว่าจะถึงหนึ่งล้านซับครับ
แม่มึงอะ มึงไม่มีทางถึงหรอกเรียวพีชแม่งยังไม่ถึงเลย
เรียพีทหนึ่งแสนจะล้านแล้วเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันซับ
หนึ่งแสนแม่มึงอะเก้าเก้าเก้าแสนซับเอง
เออรอให้มันถึงสักประมาณเท่าไหร่วะรอให้มันถึงสัก
พันซับ
เออพันซับจนกว่าคุณจะหารายได้จากคลิปนี้ได้นะ
จนกว่าจนกว่ากูจะ
จนกว่ากูจะได้เงินนะแค่นั้นแหละ
เก็บตังค์ จนกว่ากูจะเก็บตังค์แดกมาม่าหาซื้อกล้องได้แค่นั้นแหละ
เออรอให้กูหาตังค์ได้ก่อนแล้วกูจะเปิดหน้า
ไอ้เหี้ยเสื้อแม่งโคตรคับเลย
ครับดีอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาก็ดูออกอยู่ว่ากูอ้วนอ่ะ ใช่ไหม
ไม่มึงไม่อ้วน
ไม่อ้วนหรอวะ
เออ
กูแค่ห้าสิบห้ากว่าเอง
ไอ้หายนั่นน้อยกว่าวีน่ะกูต้องหกสิบกว่า
กูคิดว่ามึงเจ็ดสิบกว่านะเหมือนน้อง
ไอ พี โทรศัพท์นายทวัฒน์
ฮัลโหล
สปจาเป็ดพาโรน้ำพริกป
ก็ลูกเอาไอ้ไก่ก้อนลูกมา
ู
ไอ้ไก่เฮิร์นเนอะลูกมาถึงอ่ะลูกเอาแต่ก้อนลูกมาไก่เฮิร์นในก้อยลุงเอา เลนในห้องก้อย ลูกว่ามาตีเฮิร์นนะวะ อยู่ไกลเฮิร์นเนาะ เออลูกเอาไอ้อิทธิพลมาไกลห้องในแต่ว่ามันเขา ลูกปั่นมาเรียนนอกในให้ไหนเนอะป้อมว่ายังก็
เออว่าว่า
ครับ
เรียนกันเชียงหลังเนอะ
ครับโอ้ยเรียนกันเบาๆกว่า
เออ เป็นยัง
ครับกันนายก้อย ครับ
กูตีพรุ่งนี้จนมันมือแล้ว
บอส คิดยังไงกับท่านี้วะบอส บอส บอสดูนี่ อยู่นี่บอส
นะ มึงคิดว่ามึงเป็นโจโจ้เหรอวะ
ไม่ใช่มึงดูนี่ ถ้านั่งแบบนี้มันคืออะไรกัน
ตึง ยาลาไนกาติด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 
เขาจ้องตูดงามๆของคุณไปอยู่มึงถอดรองเท้าเถอะไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะเหม็น
เมื่อปกติกูชอบเป็นคน
เหมือนเท้านะกู
ใส่ถุงทีน ฉันจะไม่คุยตูดเนในห้องน้ำใจเย้ ฟ้าสวัสดีเพื่อนเรารักกันนะรักกันนานๆ รักกันนานๆอย่าเพิ่งไปไหนนายนายต้องอย่าเพิ่งไปไหน จุ๊บปุ๊บปุ๊บ เตะ ว้าวตรงนั้น เราจะลงไปหาเพื่อนกันนะครับเพื่อนเพื่อนที่บวชเป็นพระแล้วมันอยากตายนะฮะ สวัสดีครับพระ ไอไอหา skill ไอหามานามานากูไปแล้ว
สานิท ไม่มีบูเท่ากับแห้ง เข้าใจไหมบอส
อ่ะฮะพอเข้าใจ แต่ก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจหรอซานิดไม่มีบับบูเท่ากับแห้ง
เออคือแบบมึงมึงกระจอกไปแล้วอะ โดนสบอติแป๊บเรียบร้อย เฮ้ยทวัฒมันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่พลังงานอะไรฮะ มันเฮ้ยไอ้ตบไก่ตบไก่ <laughs> ตบไก่เอ็นเพีย
เอาไม่เอาเลสก่อนนะ ซานิดต้องอาศัยเลสนะเว้ย
อาศัยเละทำไมอ่ะ
อ้าวเวลาตีคนอื่นแล้วมันจะติด slow นะเลสอะ
โอเคกูเข้าใจละ
บูช่วยให้มานาเพิ่มขึ้นเลสช่วยให้ติด slow
ที่ slow down
มึงไม่เวลสิบห้าก่อนคนอื่นนี้มึงแห้งเลยนะบอส
อ่ะฮะ
มึงเจอมาหลอด
กูเจอมาหลอด
skill หนึ่งทีทีเดียวนี่
กูแห้งอะนะ
นั่นไง <laughs> เฮ้ยไม่แห้งนี่หว่า
เอามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ยังกระบอกไอ้เหี้ย
เออ เตียก
นิ่งเลย นิ่งเลย
สมควรนี่ฮะ มึงมาท้าทายอำนาจมืดเองมึงก็ต้องตายมึงก็ต้องตายมังกรอยู่ไหนมังกรตรงนู้น กูละเพีย เราต้องหามังกรก่อนนะฮะเสียงเด็กปัญญาอ่อนใช่ไหมเสียงเนี่ย เสียงเด็กปัญญานิ่ม ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนนายอย่าเพิ่งตายเพื่อนเพื่อน ฮึดตึกจึ๊บไปไหนเย้ชึบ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  แตกจบ easy อ่ะ easy
เอามังกรดิ
เชื่อไหมว่าออกของม่วงๆก็สามารถแข็งแกร่งได้
ไม่ สานิดนี่แห้งเลย
ไม่กูเคยลองทำมานะแล้วมันได้ผลจริงเว้ย ถ้าซานิดมันแบบว่าออกของแบบ มันรอตังค์แล้วออกของเนี่ยมันต้องตายสักประมาณสิบกว่ารอบอะ ตายมากกว่าสิบล้านรอบ กูเอา Dark Slayer ได้ยังวะ
ไม่ได้ มึงต้องประมาณสิบสามสิบสี่ก่อนอะถึงมึงเอาได้ไม่งั้น
ทุบทุบ
มึงโดน Dark Slayer ตีตายแน่ มึงก็จังวะนี่เนี่ย ไม่ไม่
ตึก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 แตะ
สานิดปรับใหม่เหรอวะ
ปรับใหม่ยังไงวะ
แบบเหมือนกับตัวมันไม่มี
เออตัวมันเปลี่ยนไปเว้ยเขาปรับใหม่ จัดการบัฟฟ้าโดยเร็ว มากูจะจัดการกับ Dark Slayer ละ เรียบร้อย รอ skill มาแป๊บ เฮ้ย Dark Slayer นายพร้อมที่จะตายเพื่อฉันไหม อืม ไม่ตอบกันตายซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะดูเฟี้ยวอ่ะ ใช่เว้ยมึงเฟี้ยว แต่มึงไม่เฟี้ยวเท่ากูหรอกไอ้ห่าน ไอ้เชี่ยกูรู้สึกว่ามันเฟี้ยวละไม่ไหวไม่ไหว มากูจะไม่ท้ามึงยิงไม่ท้ามึงเว้ย มึงทำอะไรน่ะ
ก็เล่นเฟซไง
ไม่อยากตายจริงๆ ว้าวมีคนอยู่ข้างล่างทุกคนเราควรจะจัดการมาดีไหม คำตอบคือไม่ ไม่ ไม่ปราณีครับท่านผู้ชม ไม่ปราณี ไม่ปราณี ชุบปุ๊บชุบปุ๊บยุบยุบถูกถูกเออมาดิมาดิเฮีย ว้าวมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมาสองแล้วเฟี้ยวอ่ะมาสองเฟี้ยวมาสองเฟี้ยวอ่ะเอาเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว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 ฟ้าวอ่ะ จะ เรานี่ก็เก่งกันเลยเนี่ยเอามังกรกันดีกว่า มังกรจ๋า
จีเนียส มังกรสุดแสนที่รักโอ้โห
แตก มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมังกร
ไม่ใช่มังกร ไไม่ใช่พญามังกรนี่หว่า เอาไข่มันไม่ได้ <laughs> คงรู้นะเอาไข่มันไม่ได้เนี่ย
กูงงกับคำพูดมึงวะ
ขอให้มึงเป็นหัวหน้านานๆนะสาธุเลเวลมึงจะได้พบกับความลำบาก
ชุบชุบปึ๊บปึ๊บ
จะปิดเทอมแล้วอยากบอกอะไรกับหัวหน้าห้อง เป็นหัวหน้านานๆเถอะครับ คิดยังไงกับสกอยน้อยตนนี้ ไปตายเถอะครับ
สุดยอดไปเลยนะฮะ
เรียน ก็ตัดทิ้งพอตัวไม่กลัวใครพอแล้วกับความลับ รับแอดแชทโสดสกอยจบ
เฮ้ยหลวงปู่หลวงปู่เข้มหลวงปู่เข้มมานี่มานี่หลวงปู่เข้ม
ปิดเทอมนี้อยากนั่งข้างไทยแน่นอนครับ
เอ๊ะ
ไอ้พล
กูไม่น่าเฟี้ยวเลยฮะเอ้ย ช่างแม่งเหอะ ไม่ของอะไรให้ฉันซื้อมั่งมึงเอามาทำไมเนี่ยขายขายไปเถอะเขามันไม่สำคัญ จีจี เอาเลยเพื่อนอะ เดี๋ยวเจอกูพรุ่งนี้เจอกูแน่ๆมึงระวังตัวให้ดีเหอะ แตกเข้าให้ แตกเข้าให้ มากูมาละกูมาแล้วใครจะเฟี้ยวใครจะเฟี้ยวใครจะเฟี้ยวมึงก็เข้ามาเข้ามาเฮ้ย แม่ง ที่มันจะเที่ยงแล้วกูยังไม่ได้เดียข้าวเลย ไอ พี ตื้อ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 จัดการโดยไว นั่นแหละฉายากู มา Dark Slayer กูมาละ Dark Slayer ปุ๊บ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  ใครดื่มและกระซอมและกระซอยพร้อมอร่อยทันทีวะ เรียบร้อย easy ถึงเวลาแล้วครับ ออกไปเลยเจ้ามังกรน้อย ส่วนข้าจะจัดการไอ้ตัวที่มันอยู่ไอ้นี่เองเย้ชุบฟุบปังปังปัง แตก easy เคยเห็นมนุษย์ทะเลทรายไหมครับมันคือผีทะเลทรายทุกคนทุกคนอย่าคุยกับมัน
A few moments later
มอเมสเลนาว
ว้าวเลเวลเลเวลสิบห้าแล้วมึงยังไม่
จัดการ Dark Slayer ไปแล้ว
อ๋อ
ขอโทษป้อมที่กูมาไม่ทัน เอา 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 เอาจะน่าเฉย จี จี ขอบคุณมังกรลูกรัก
มาก่อนลูก
ดูซิใครจะได้ เอ็ม วี พี อะเฮือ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  กูทำไปนานกูเหม็นปากตัวเองเป็นนะ ดูซิใครได้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี คือใคร เอ็ม วี พี คือใคร ไอหัวขวด โอ้ย แค่แต้มเดียวจะตาม เอ็ม วี พี ได้แล้ว อี ว้าว อะไรนี่ ล็อกอินสะสมรางวัล กูจะได้ตัวนี้เหรอ อาร์ วี
Frame rate มึงน้อยจัดเลยไหน frame rate ไหนบอกว่า frame rate มึงเท่าคองวะเท่าคอมวะ
ไม่ใจเย็นดิกูไม่ได้ล้างขยะ ขยะ เออ ชอนอาเชอร์ ไป โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็มีสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ แค่นี้แหละ